สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึก Mitsubishi XFORCE HEV Ultimate X Black Roof ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV Hybrid รุ่นท็อป ที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะ ดีไซน์และเทคโนโลยีช่วยขับ พร้อมความปลอดภัยจัดเต็ม มาดูกันเลยครับ ดีไซน์ภายนอกและมิติตัวรถ กระจังหน้า Dynamic Shield Design ใหม่ บึกบืนขึ้น พร้อมกันชนหน้าหลังเสริมลูกเล่นลุยๆ ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector คู่ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่กรอบไฟแนวตั้ง ล้ำสมัย ซุ้มล้อและกันชนสีดำตัดขอบ เพิ่มความแข็งแกร่ง ด้านหลังมีไฟท้าย แอล อี ดี ทรงตัว L ต่อเนื่องกับสปอยเลอร์หลังคา หลังคาสีดำ Black Roof ตัดกับตัวถังสี Diamond White ให้คอนทราสต์ดูเท่สุดๆ มิติรถ ยาว สี่พันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง พันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง พันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร Ground Clearance หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร สมดุลทั้งขับในเมืองและลุยทางวิบากเล็กน้อย ห้องโดยสารและฟังก์ชันอำนวยความสะดวก เบาะหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงเดินตะเข็บสีตัดกัน ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศ วัสดุตกแต่งแผงคอนโซลหน้าและแผงข้างประตูเป็นวัสดุสัมผัสนุ่ม พร้อม Ambient Light ปรับสีได้ หน้าจอ Infotainment สัมผัส เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบมีสาย หน้าจอผู้ขับ เจ็ด นิ้ว แสดงข้อมูลระบบไฮบริดและ เอ ดี เอ เอส ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี-C ยู เอส บี-A รวม ห้า จุดในรถ ติดตั้ง Wireless Charging Pad ชาร์จไร้สายได้ ระบบเสียง Premium Audio แปด ลำโพง ให้มิติเสียงชัดเจน Sunroof Panoramic แบบไฟฟ้า เปิดเลื่อนพร้อมม่านบังแสงในรุ่น Ultimate X เบรกมือไฟฟ้า อี พี บี พร้อม Auto Hold ช่วยล็อกเบรกเมื่อหยุดนิ่ง ลดความเมื่อยล้าเวลาใช้งานในเมือง ขุมพลังและระบบขับเคลื่อนไฮบริด เครื่องยนต์ MIVEC หนึ่งจุดหก L DOHC สิบหก วาล์วทำงานร่วมกับมอเตอร์ Electric eMotion Hybrid รวมกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดรวม สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร ใช้เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ปรับอัตราทอนเฉพาะไฮบริดให้ราบเรียบ ไม่มีการกระชาก โหมดขับเคลื่อน สี่ โหมด Normal Eco Sport และ Snow เลือกเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ระบบ Energy Recovery ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรก ลดการใช้เครื่องยนต์ ลดการปล่อย ซี โอ ทู อัตราสิ้นเปลืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการใช้งานปกติ ช่วงล่างหน้าอิสระ MacPherson Strut ช่วงล่างหลัง Torsion Beam ปรับเซตให้มั่นคงและนุ่มนวล พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า อี พี เอส ให้น้ำหนักเบาขณะจอดและหน่วงมือหน่วงเท้าเมื่อใช้ความเร็ว ล้ออัลลอย สิบแปด นิ้วดีไซน์ใหม่ ยาง Bridgestone Dueler เอช ที เหมาะทั้งทางเรียบและทางวิบากเล็กน้อย ระบบเบรกออโต้โฮทำงานร่วมกับ อี พี บี เพื่อความสบายในจังหวะหยุดนิ่ง ระบบช่วยขับและความปลอดภัยขั้นสูง e-Assist และ Advanced Driver Assistance Systems Forward Collision Mitigation เอฟ ซี เอ็ม ระบบเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับรถหน้า คนเดินถนน และจักรยาน Adaptive Cruise Control เอ ซี ซี ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมปรับระยะห่างจากรถคันหน้าได้ สี่ ระดับ Lane Departure Warning แอล ดี ไอ เตือนเมื่อรถออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจ Lane Keep Assist แอล เค เอ ช่วยพวงมาลัยให้รถอยู่ในเลนอัตโนมัติ เมื่อขับบนถนนมีเลนชัดเจน Blind Spot Warning บี เอส ดับเบิลยู เตือนรถในจุดอับสายตาทางด้านข้าง Rear Cross Traffic Alert อาร์ ซี ที เอ เตือนเมื่อถอยรถออกจากช่องจอด มีรถวิ่งตัดผ่านด้านหลัง Multi Around Monitor สามร้อยหกสิบ องศาแคเมรา กล้องมองภาพรอบคันช่วยจอดในพื้นที่แคบได้สบาย Auto High Beam เอ เอช บี สลับไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติตามรถด้านหน้าและสภาพแสงบนถนน Ultrasonic Miss Acceleration Mitigation System ลดแรงเร่งเมื่อตรวจจับวัตถุหรือคนใกล้หน้าในความเร็วต่ำ Active Stability and Traction Control เอ เอส ที ซี ควบคุมเสถียรภาพรถป้องกันล้อหมุนฟรี Hill Start Assist เอช เอส เอ และ Hill Descent Control เอช ดี ซี ช่วยออกตัวบนทางชันและควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดรอบคัน คู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมเข่าคนขับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี ดี ดี Brake Assist พร้อมดิสเบรก สี่ ล้อมีครีบระบายความร้อนที่หน้า Tire Pressure Monitoring System ที พี เอ็ม เอส เตือนแรงดันลมยางผิดปกติแบบเรียลไทม์ รุ่นย่อยและราคาจำหน่ายในไทย XForce HEV Ignite แปดแสนเก้าหมื่น บาท XForce HEV Ultimate หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท XForce HEV Ultimate X Black Roof รุ่นที่รีวิว หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวท็อปมีหลังคาดำสเกิร์ตรอบคันและซันรูฟ สรุปจุดเด่นข้อดีข้อเสีย จุดเด่นหลัก ระบบไฮบริด e-motion ให้การขับนุ่มประหยัดน้ำมันสูง เทคโนโลยีช่วยขับขั้นสูง เอ ซี ซี เอฟ ซี เอ็ม แอล เค เอ บี เอส ดับเบิลยู อาร์ ซี ที เอ สามร้อยหกสิบ องศาแคเมราครบครัน ดีไซน์แกร่งสปอร์ต พร้อมหลังคาดำดูมีเอกลักษณ์ Ground Clearance หนึ่งร้อยแปดสิบสาม มิลลิเมตร พร้อมโหมดขับ สี่ แบบ ลุยได้ทั้งเมืองและทางลูกรัง ข้อดี ขับนุ่มเงียบประหยัดน้ำมัน ห้องโดยสารหรูกว้างให้ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเต็มที่ ระบบช่วยขับและความปลอดภัยจัดเต็ม ใช้งานจริงได้ผล หลังคา Black Roof สร้างเอกลักษณ์เด่นสะดุดตา ข้อเสียยังไม่มีโหมดขับสี่ล้อจริงจัง เอ ดับเบิลยู ดี เป็นแค่ เอฟ ดับเบิลยู ดี บวกโหมด Gravel หรือ Mud เกียร์ ซี วี ที อาจมีอาการย้วยเวลากดคันเร่งหนักๆ เบาะหลังอาจนั่งอึดอัดบ้างสำหรับผู้โดยสารตัวสูง ระบบสัมผัสบางฟังก์ชันต้องใช้เวลากดค้นหาไม่สะดวกในบางจังหวะ นี่แหละครับ Mitsubishi XFORCE HEV Ultimate X Black Roof ปี สองพันยี่สิบห้า แบบเจาะลึกทุกแง่มุม ทั้งดีไซน์ สมรรถนะ ไฮบริด และระบบช่วยขับขั้นสุด หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ พบกันใหม่รีวิวหน้าครับ